โอเคครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับผม วันนี้ผมอัดแบบเร่งด่วนเลยนะครับ เวลาบ่าย 2เนาะ มี patch ประกาศออกมานะครับ ผมเพิ่งสุ่ม Liliam ไปเมื่อวานแล้วก็ทำคลิปดองไว้นะครับผม เพราะว่าผมไม่อยู่ยาวช่วงวันหยุด วันแม่แล้วก็วันเกิดผมด้วยนะครับ วันเกิดผมวันที่ 10 วันแม่วันที่ 12 ผมหยุดยาว 4 วันเลยนะครับผม ซึ่งพอ patch มาอย่างนี้ไอคลิปที่ผมลงไว้แล้วอ่ะก็ลงตามแผนเนาะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาให้ดูก่อนว่าที่ Liliam มันปรับอะ มันปรับได้ดีขึ้นไหมนะครับผมแต่ผมน่าจะว่างแค่เอาไปตีบอสอย่างเดียวนะเทเลมาตอนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมอัดก่อนที่มันจะปรับ ก็คืออัดตอนนี้เลยอัดตอนบ่าย 2เนี่ยแล้วพอบ่าย 3มันปิดเซิร์ฟใช่ไหมแล้วผมลงคลิปเรื่องตัวตอนสุ่มกิจใหม่ปุ๊บ เดี๋ยว4โมงเซิร์ฟเปิดผมจะ test ให้ดูว่ามันแรงขึ้นขนาดไหนนะครับผมมันน่าจะแรงขึ้นแหละนะครับแต่แรงขนาดไหนไม่รู้ก็เดี๋ยวเอามาเอาระหว่างก่อนปิดเซิร์ฟ แล้วก็หลังเปิดเซิร์ฟขึ้นมาเนี่ย ว่ามันจะต่างกันขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวมาดู skill คร่าวๆก่อนนะครับผมปรับสมดุลนะครับของ skill 2เนาะสร้างความเสียหายต่อศัตรูเป้าหมายเดี่ยวโดยแต่ละครั้งสร้างความเสียหายจากเดิม180เป็น 200% สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตาม HP ตามที่ศัตรูสูญเสียไปนะครับจากเดิม 1% เป็น 1.2 เพราะฉะนั้นแรงขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับ skill 3เนี่ย skill 3มอบ buff เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ความเร็วเพิ่มขึ้นให้ตัวเองเป็นเวลา2 turn จากนั้นโจมตีเป้าหมายและเดี่ยวสร้างความเสียหายจากเดิม 500 เป็น 550 เพราะฉะนั้นแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับหากเป้าหมายมี HP มากกว่า 60% ได้รับความเสียหายมากขึ้น 50% อันนี้เหมือนเดิมนะครับการโจมตีนี้ไม่สนเกราะป้องกันหรือ shield นะครับเป้าหมายจะเท่ากับ 50% และปรับเป็น 100% อันนี้ปรับนะโดยเทียบกับ HP สูงสุดของเป้าหมายนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป้าหมายเป็นบอสจะได้รับความเสียหายเพิ่มอีก 50% ถ้ามันบวกกันตามตรงเลยอ่ะก็คือจาก 500 เป็น 550 บวกกับตีบอสอีก 50 ก็จะเป็น 600% เลยนะ ตีบอส 600% พระเจ้า น่าจะแรงขึ้นมากๆนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะแรงขึ้นขนาดไหมเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลยนะครับก่อนปรับกับหลังปรับเนาะผมอัดก่อนปรับให้ดูก่อนเดี๋ยว เกมเปิดแล้วเดี๋ยวผมอัดหลังปรับให้ดูนะครับไปลุยกัน
เติมเกม Etheria Restart ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก 1 แพ็คแถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับ ตอนนี้ก็คือก่อนเซิร์ฟปิดปรับปรุงนะครับผม ตอนนี้เวลาบ่าย2นะครับ เดี๋ยวผมตีเทเลมาตอนให้ดูด้วยใช้ Liliam ที่ผมปั้นเมื่อวานนี้นะครับผมตีให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับผม
邪魔するな。傷ついても死なないぞ。
ว่า มันประมาณไหน ตีสัก2รอบก็ได้ <laughs> เผื่อไม่ผ่านนะครับ ทีมที่ผมใช้จะเป็นทีมนี้เลยนะครับ โปกไป
任務
นะครับ
バッチリ決めようぜ。
อ่ะมาดูของสวมใส่กัน เอา Liliam อย่างเดียวนะตัวอื่นเดี๋ยวลงรายละเอียดมันจะเป็นคลิปเต็มลง
あんたの知恵と私の腕っぷしがあれば最高のコンビになれるだろう。
วันจันทร์นะครับผม ลงวางแผนไปแล้ว ลงวันจันทร์นะครับ แต่อันนี้แบบเร่งด่วนจริงๆนะครับผม เซตที่ผมใช้เนี่ยเป็น All Slot Fully แล้วก็ Fully 8 นะครับผม ซึ่งหาดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ส่วน speed เนี่ยเอาต่ำๆไปเลยนะครับ 189 นะ cri rate 95 cri damage 310 แล้วก็พลังโจมตี ATK 3734 นะ ประมาณนี้ ไว้แฟงนะครับผม นี่เลย แล้วก็ ATK 30 cri rate 15 แล้วก็ cri damage 6.5 นะ อ่ะ เดี๋ยวไปตีกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เอาแบบกดแบบ auto เลยนะ กดแบบ auto เลยนะครับผม แล้วก็ บอกอีกนิดนึงก็ได้นะครับเฮน
マジシャンのリリです。
ลิกกับครอสเนี่ย speed ต้องประมาณไหนนะครับ
私に行きたい？
ครอสเนี่ย 266 นะ ครอส 266 ส่วนเฮนลิกอยู่ไหนเฮนลิก
足元に気をつけなよ。
เอาเชียร์หาไม่เจอ อ๋อ อยู่นี่ อยู่ใกล้กัน
裏切り者がまいた。
เฮนลิก 267 นะครับ เร็วกว่าครอส
いずれ死神が。
1 นะครับผม
こちらはランテオンさん。
ลิลลี่ผม 137 ไอ้ 317 นะ speed นะครับ
こちらはピーテオンさん。
ดูแต่ speed อย่างเดียวนี่แหละ อ่ะ ไป ตีตรงกลางนะครับ
一緒に夢でも見ようか。
วาเลเรียน buff มาก่อน แล้วก็ลิลลี่ buff ครับ จากนั้นก็ตี
手当てしないと。
เสร็จแล้วเฮนลิกก็จะมาครับ ไปครับ ulti ปึ๊บไป โอเค ปิดกั้น buff แล้วก็ครอสครับ
笑って
buff debuff ไป โอเค ต่อไป Liliam ครับ ก่อนปรับนะ ก่อนปรับตีไป โป้ไป แล้วก็ซ้ำด้วย White Fang ครับ ประมาณนี้นะ damage ประมาณนี้ แล้วก็ตาที่2 turn ที่2จะแรงกว่านี้นิดนึง
たまには白チュームに浸るのも
จะแรงกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวรอดูหลังปรับ
悪くないでしょ。
ผมว่ารอบเดียวก็น่าจะเห็นผลแล้วมั้งนะครับ แต่นี่ buff debuff บอสต้องติดหมดนะ บอสต้องติด debuff หมดนะครับ อ่ะ ลบ buff บอสไป แล้วก็เคาะมาจังหวะนี้ ครอส ulti อีกรอบนึง
プレゼントあげる。
ครอสกับเฮนลิกใช้ Codex ทั้งคู่นะ
ちゃんと受け取ってね。
มาครับ Liliam จังหวะนี้ต้องแรงแล้ว โอ้ไป จึกเนี่ย ประมาณนี้เกินครึ่งหลอดมานิดนึงนะครับ นี่คือก่อนปรับนะ นี่คือก่อนปรับ อ่ะ มาลุ้นกันว่าเราจะผ่านบอสเตเลมาตอนหรือเปล่า จิ้มมา โอเค ยังไหวครับ buff มาจังหวะนี้ตี2ทีครับ เพราะว่า skill 2นี่ก็แรงนะ skill ธรรมดาของ Liliam อะแรงนะ อ่ะ โอเค buff มาจังหวะนี้ ตีปุ๊บ แตกปุ๊บ
思いっきり戦うのって
เท่าไหร่ 1 นาที 2 วินาที หุ้ย ได้อะไรด้วยเนี่ย ได้ def ขอบคุณมาก อ่ะ เดี๋ยวลองตีอีกทีหนึ่ง ลองตีอีกทีอันนี้1นาที2วิ ตีทีหนึ่ง อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวตอนหลังปรับก็คือประมาณ4โมงเย็น
邪魔するな。
เดี๋ยวผมเข้าตัว
傷ついても死なないぞ。
一緒に夢でも見ようか。
มาอัด หลังปรับให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราอ่าน skill ตอนนี้ก่อนด้วยก็ได้
手当てしないと。
เดี๋ยวเราอ่าน skill ก่อนตอนนี้ก่อน
自業自得だ。
เวลาจะเป็นตัวบอกว่ามันจบเร็วขนาดไหน ถูกไหม เวลาอันนี้1นาที2แต่ว่าตอนที่อัดก่อนหน้านี้จะได้ 0.58 เนาะ 0.58 อ่ะ ฟาดไปจังหวะนี้ติดคีย์ครับ โอ้โห แรงจัด เฮ้ย มันปรับแล้วหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันแรงกว่าเดิมวะ
たまには白チュームに浸るのも
โอเค มา buff วาเลเรียแล้วก็
悪くないでしょ。
ulti จากลิลลี่ครับ แล้วก็ตีมา ฟึบแล้วก็เฮลิกครับก็ลบ buff เหมือนเดิมนะ ลบ buff ไป แล้วก็ cross โยนมาเปี้ยงมา
プレゼントあげる。ちゃんと受け取ってね。
โอเคครับ Liliam ครับไปจัดหนักจัดเต็มโบก จึ๊กเนี่ยเหมือนเดิม damage ค่อนข้างคงที่ damage ค่อนข้างคงที่ ต่อไปก็รับ damage บอสให้ไหวแค่นั้นแหละโอเคมันเหมือนเดิมเลยว่ะ loop เดิม loop เดิมสวยครับ loop เดิมจัดตีตีโอเค เลข skill 2ครับ cross skill 2ครับสวยงามจัดจัดลิลลี่ตีตีธรรมดา แล้วก็ไว้แฟง
無理しすぎないでね。
แล้วก็ตีมาแล้วก็ เรียบร้อยครับ โอเค1 นาที 02 เท่าเดิมเลยโอเคนี่คือเท่าเดิมเลยนะอ่ะเดี๋ยวอ่าน
思いっきり殴ったのって
skill ก่อนปรับนิดนึง อ่าน skill ก่อนปรับนิดนึงว่ามันเป็นยังไง
戦闘任務ならどんどん回してくれ。
นะครับอ่ะรายละเอียดตรงนี้ก็ได้ นะครับ
全部任せな。
เอา ulti ไหมเพราะว่า ulti มันสร้างค่า damage 500% อ่ะเห็นป่ะแล้วก็ damage สุดท้าย50แล้วก็ผนึก HP ของเป้าหมายอันนี้ไม่เกี่ยวกับบอสนะครับผม แล้วก็ HP มากกว่า 60% จะโจม เพิกเฉยต่อโล่และผนึก HP ผนึก HP ไม่เกี่ยวแต่เพิกเฉยต่อโล่ ของเป้าหมาย 50% ของ damage ที่ทำได้เดี๋ยวนะ ถ้าอ๋อ damage สุดท้าย 50% มันอยู่ข้างบนนี่ว่ะโอเค 500% แล้วก็ damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น 50% กับเป้าหมายที่มี HP มากกว่า 60% แต่ยังไม่มี
強さは日々の鍛錬の賜物なんだ。私は
buff ของการตีบอสนะครับผมตรงนี้
戦いの天才じゃないから、
เน้นที่ ulti แหละนะครับผม
サボるわけにはいかない。
ส่วนไอ้ skill 2ก็แรงขึ้นนะครับแต่ว่า skill 2ผมไม่ได้อัพมาตอนนี้ศักยภาพผมอัพ skill 1เต็มแล้วนะ จากที่เมื่อวานนี้ที่ไลฟ์ไปยังไม่เต็มนะแต่วันนี้เต็มแล้ว1 skill 1กับ ulti เต็มแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมารอดูตอนเซิร์ฟเปิดใหม่กันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวอ่าน skill 2นิดนึงอ่ะสร้าง damage 160 2ชุด ทุกๆ1 H 1% เพิ่มความเสียหาย 0.7 มอบ stun แต่มอบ stun นี่เกี่ยวกับพวก PVP real time แล้วนะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวมารอดูเซิร์ฟเปิด แล้วมาดูความแรง 1.02 นะจำไว้ อ๋อมันคือแฟลชอัปเดตครับแค่รีเกม แค่รีเกมตอนบ่าย 3ก็เข้าเกมได้เลยอ่ะมาดู skill กันครับ ว่าน้องโดนเปลี่ยนไปหรือยัง
こちらはラピあんたの知恵と私の腕っぷしがあれば最高のコンビになれるだろう。
มา ฟึบมายัง 550แล้วก็ damage บอส 50โอเคปรับแล้วนะปรับแล้วนะครับ skill 2 180% 2ชุดแล้วก็ทุกๆ 1% HP ที่สูญเสียไปเพิ่มขึ้นอีก 0.8 มอบการันตี stun ไอ้มอบ stun 1 turn HP ต่ำกว่า50 stun 1 turn โอเคทั้งหมด โอเคอ๋อต้องอัพเต็มจะเป็น 1.2 ต้องเลเวล5เดี๋ยวค่อยอัพอันนี้เดี๋ยวรอวุ้นทองก่อนนะครับโอเคปรับแล้วเนาะไปลุยกันผมตื่นเต้นมากเลย <laughs> เดี๋ยวให้ลงเดี๋ยวลงให้ดูเลยเดี๋ยวลงให้ดูเลยนะครับอ่ะเทอร์มาตอนเหมือนเดิมเลยนะ เราตีเหมือนเดิมเลยมาดูกัน เซตเดิมนะครับ เซตเดิม นี่เรากดอย่างนี้กดใช้เหมือนเดิมกดใช้เหมือนเดิมอ่ะดูเซต
任務バッチリ決めようぜ。あんたの知恵と
โจมตีอะไรเท่าเดิมหมดนะ
私の腕っぷしがあれば最高のコンビになれるだろう。
speed 189 cri rate 95 damage cri 310 แล้วก็ ATK 3734 เหมือนเดิม เป๊ะๆเด๊ะๆไม่มีอะไรเปลี่ยน ทุกตัว speed เหมือนเดิม ทุกตัวเหมือนเดิมเพราะว่า
一緒に夢でも見ようか。
เราเอามาจากตรงที่เราบันทึกไว้ไง มา buff มาจังหวะนี้ เคาะมาหนึ่งที buff มา debuff ไปเฮลิกต้องติดลบ buff ด้วยโอเคครับ cross ไปครับ cross ต้องติด 3 debuff ปึ๊บไปโอเคติดหมด
プレゼントあげる。ちゃんと受け取ってね。
มาครับ Liliam Liliam มาฟาดฟันจังหวะนี้เปี้ยงหูโอ้โห โอเค
手当てしないと。
โอเคเลยแต่ติดคงกระพันไปแล้ว
たまには白チュームに浸るのも
ติดคงกระพันไปแล้วจังหวะนี้บอสไม่โมโหไง
悪くないでしょ。
บอสไม่โมโห Liliam จัด ตีแรงขึ้นเยอะมากนะฮะ ตีแรงขึ้นเยอะมากเดี๋ยวดู ulti ทีที่2กัน โหนี่เกือบครึ่งหลอดแล้วนะ นี่เกือบครึ่งหลอดนะฮะ ตอนแรกจำ damage ตอนแรกได้ป่ะ เออไปครับจังหวะนี้ ฟาดฟันชึบ เกินครึ่งหลอดไปเยอะมากเกินครึ่งหลอดไปเยอะมากๆโอเคไหมโอเคไหมผมว่า damage ประมาณดิตติ้งเลยนะดิตติ้งของผมก็ประมาณนี้เลยโอ้โห
手当てしないと。
เช็ดแค่ buff มาอีกแล้วก็ตีจบแล้ว จบแล้ว
これでボーナス確定だな。
0.52 เป็นไง โอ้ยบอกเลยว่ามันบอกเลยว่ามันฮะอย่างนี้ โอ้โหเซอร์ไพรส์จัดโคตร buff อะโคตร buff บอกเลยฮะ
一緒に夢でも見ようか。
มาตีทีหนึ่งเพื่อเป็นการการันตีครับว่าเราไม่ได้คิดไปเองไม่คิดไปเองอยู่แล้วตัวเลขมันบอก ตัวเลขเวลามันบอกอยู่แล้วครับโอ้โหฟาร์มไวมากอย่างนี้แล้วเดี๋ยวคูณ2มาด้วยแต่ผมไม่ฟาร์มนะโมดูอะฟาร์มแล้วเกลือผมไปฟาร์มพวก EXP ดีกว่า
プレゼントあげる。ちゃんと受け取ってね。
ฟาร์ม GP ด้วยนะครับช่วงนี้ GP ขาดป้าไป โอเค อุ้ยลดเยอะมากนะลดเยอะมากจบบอสไวขึ้นเยอะกว่าเดิมมากๆนะ
たまには白チュームに浸るのも
โอ้โหแรงขึ้นจริง
悪くないでしょ。
แรงขึ้นจริงอันนี้น่าจะพอประมาณดิตติ้งเลยครับ พอประมาณกับดิตติ้งเลยแต่ว่า skill 1กับ skill 2อะ Liliam ตีแรงกว่าดิตติ้งนะเท่าที่ผมลอง test มาเพราะว่า skill 2ของ Liliam อะมันตี2ฮิตไง แต่ดิตติ้งอะมันมีแค่ passive กับ skill 1โอ้โหนี่ แรงจริงเนี่ยมันตีปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวมันมี buff แล้วก็เราตี skill 2มัน2ฮิต2ฮิตมันจะแรงมากเลยนะ จังหวะเนี้ยเนี่ย buff มาแล้ว skill 2ของ Liliam โป๊กโป๊กเนี่ยแรงกว่าดิตติ้งแน่นอนอันนี้แรงกว่าดิตติ้ง เร็วกว่าด้วย นะครับ อุ้ยเอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดจัด โอเคตีโป๊กเรียบร้อยจบ อันนี้0 <laughs> อันนี้ 1.0 ขออีกทีโอ้โหเฮ้ยมันไม่ต่างจากเดิมเลยนี่หว่าถ้าเกิด 1.01 อ่ะเพราะว่าตอนแรกก็ 1.02 ไอ้แต่แรงขึ้นอัน
一緒に夢でも見ようか。
นี้ทุกคนเห็นนะเห็นเลือดบอสเนาะตอนแรกอ่ะที่ผมบอกไว้ว่ามัน ulti ไป2ทีมันจะเลยครึ่งหลอดมาหน่อยๆแต่อันนี้มันเลยไปเยอะเลยฮะอันนี้มันเลยไปเยอะ แต่ต้องติด debuff หมดด้วยแหละนะครับ
プレゼントあげる。
ต้องติด debuff หมด เราทำ ACC cross กับ
ちゃんと受け取ってね。
Helix ให้ขึ้น 200% เนาะ ป้าไปจังหวะนี้โอ้โหนี่แรงจริง อันนี้แรงจริง โอ้โห สุดยอดดีมากที่
たまには白チュームに浸るのも
buff มา ไม่งั้นไม่เสียแรงนะ เดี๋ยวผมอัพ skill 2มาเพิ่มด้วยนะครับ
悪くないでしょ。
ผมจะอัพ skill 2ให้เต็มเพราะว่าผมอวยน้องจัดๆนะครับ ลิลลี่เขาผมไม่ต้องอัพ skill 3ผมยังอัพ skill 3เลย <laughs> โอ้โฟกมา ไปครับ cross ไป โอเค จังหวะนี้ แล้วก็ ulti จาก Liliam มา โครมา เย็ดจะดึงโด เย็ดตะดึงโดฮะ บอกเลยได้คำเดียว ว่าโคตรจะสุดยอดนี่ไง 0.49 โอ้โห นี่เร็วกว่าดิตติ้งแน่นอน crit damage ไหมแหม HP อีก โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แบบแฟลชอัปเดตแล้วก็แฟลชแบบคลิปด้วย NuTTy Flashy Flash นะครับผม ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมทำคอนเทนต์ Etheria Restart มาเรื่อยๆอยู่แล้ว ด้วยน้อง Liliam นี่แหละนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย